สวัสดีนะเด็กๆสวัสดีตอนช่วง1 ทุ่มลุงกลับมาแล้วจาก ไปเป็นไรเดอร์ขับส่งอาหารนี่ตอนนี้ก็มาพบกันตอน ทุ่มหนึ่งได้ลุงก็ พากไปกินข้าวไปด้วยนะ
อ๋อดูดิดูมันตัวอ่ะ
นั่งอยู่ข้างๆลูกคนเล็กนะ
ดีนี่นะ ยังน่ากลัวจังเลยอ่ะ
จะ 4 ขวบอยู่แล้วพูดมากจริงๆนะไปทุกคนไปเล่นกันเลยดีกว่า ลุงขี้เมาติดเกมนะ ดูลูกไปด้วย มีลูกเล็ก4 ขวบจะ4 ขวบแล้ว3 ขวบ8 เดือนชื่อแม็กกี้โอป้า แม็กกี้โอป้าให้ดูหน่อยไปหาเรื่องกันซัดกัน ไอ้สดสดไอ้ ชีวิตจริงมันไม่ใช่นะนี่มันแค่ในเกมเป็นแค่การแสดงนะทุกคนนะ อย่าไปเอาเยี่ยงอย่างนะนี่ ไปสักที พอเถอะเข้าเกมเถอะมันเสียเวลา นี่แน่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
วันนี้กลับเร็วหน่อยนะทุกคน
นี่กระโดดไปเลย
แม็กกี้มาช่วยภาคด้วยนะครับทุกคน
มาจากแก่หน่อย
กลับมาจากทำงานนะทุกคนเดี๋ยวไปแกะรอนมให้ลูกก่อนนะ ภาระเยอะ ภารกิจเฉยแต่ก็สนุกมีความสุขนะจ๊ะ ไปทุกคน ลงมาแล้ว เราต้องไปหาปืนก่อนนะนี่บนเนินนะ ก็เล่นอย่างนี้แหละเล่นเรื่อยๆแหละฝากเนื้อฝากตัวได้นะจ๊ะเด็กๆ เล่นแบบธรรมชาติเลยนะจ๊ะ โอ้เนินนี้วิ่งจริงกิ้งไปแล้ว90 องศาเลยเนี่ย วิ่งเรื่องจริงวิ่งลงมาไม่ได้หรอกกิ้งแล้ว ลงผิดที่ มัวแต่ไอ้นี่ให้ลูกอยู่ แกะหลอดนมจะเจอกระสุนปืนไหมเนี่ย ตกลงไปนี่ตายเลยเนี่ยครับว่า ต้องไปเอากระสุน ต้องไปเอาปืนพูดผิด มีปืนนี่จบเลยนะ ขนาดมีปืนยังจบเลย มีแต่คนเล่นเก่งๆเนาะ ธรรมดาครับลุงไม่ค่อยได้เล่นหรอกครับลุงแต่ลุงเพิ่งจะมาเริ่มเล่นตอนนี้เนี่ย
อร่อยมากเลย
เริ่มเล่นแล้วนะ เริ่มเล่นนี่แหละ ธรรมดาไม่มีโมโหหรอกเป็นแค่เกม แม็กกี้ก็ดูการ์ตูนไปด้วยนะข้างๆเก็บก่อนเก็บของก่อน เก็บปืนก่อนเก็บอาวุธก่อน ปืนเยอะแยะไปลุยเลยดีกว่าทุกคน ไปทุกคนเอ้ยไปลุยกันเลยดีกว่า <laughs> อ่ะทุกคนดู อ่ะเรื่องจริงเนี่ยเราออกจากเนี้ยอ่ะ เราออกไปนี่มันก็นี่มันจะมาติดอะไรตรงนี้มองไม่เห็นหรอกเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนมาหรือเปล่าลุง <laughs> ก็บอกแล้วไงลุงขี้เมาพาแคส ไป เดี๋ยวหาพัดลมกันนะเดี๋ยวเสียงพัดลมเข้าไปหาเรื่องยิงคนดีกว่า ในเกมนะเรื่องจริงทำไม่ได้นะ โอ้ยมันขึ้นแดงๆหลอกเราเราก็เลยยิงเลย นึกว่ามีคนอยู่ อ๋อมีคนอยู่ตรงนู้นจริงด้วย แม็กกี้อย่ายุ่งดิ โอ้ยเขาเล่นเกมอยู่ อย่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวเพื่อมีคนมา น่ะ ร้องกวนแล้ว แม็กกี้3 ขวบ 8 เดือน แม็กกี้โอป้าพูดให้ฟังซิ เมื่อกี้มัน เป้ามันขึ้นแดงๆแล้วก็จะยิงเนี่ย ไม่จบสักทีเกม เรียบร้อยเมื่อกี้เราโดนแล้วที่หนึ่งตายแน่เรียบร้อยโอ้โห เก่งอ่ะ เก่งจังเด็กๆเล่นอีกทีอีกทีเดียวพอ อีกทีเดียวพอนะทุกคนนี่ใครเนี่ยผู้หญิงเหรอ อ๋อเขาน่าจะเป็นผู้ยิงเราตายแล้วมันก็เลยมาขึ้นหน้าจอเราใช่ไหมทุกคนใช่ไหม กำลังรอจับคู่หรืออะไรนะแน่มาเก็บของลุงเราเด็กก้อนเด็กก้อนใครเนี่ยผู้หญิงเล่นหรือเปล่าเนี่ย อาจจะตัวละครผู้หญิงโอ้โหดูดิ แต่คนเล่นอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ดูดิโอ้อาวุธโหดจัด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 ประหลัดบอก ประหลัดยังบอกว่าโหดจัดโย เนี่ยตรงนี้มันเสียเวลาโอ้ยเดี๋ยวลุงขี้เกียจตัดต่อเลยลุงไม่ตัดหรอกเอาลงทางนี้แหละ โหดจัดโหดจัด ตีผู้หญิงเราเว้ย พูดเล่นนะเรื่องจริงมันไม่ทำงั้นหรอก โหดูคนนี้โหดเว้ยโหมีเคียวเยอะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไป ลุยกันต่อ
สู้อย่างมีสไตล์
กระโดดร่มอีกรอบนึงอีกรอบเดียวพอแล้วเดี๋ยวมีเวลาจะเล่นยาวๆให้เกมกันเพื่อมาเล่นโชว์ เดี๋ยวลูกก่อนให้แกขนมแป๊บนึงนะทุกคนปล่อยให้มันร่อนไปเรื่อยๆก่อน นะทุกคนนะ
ไอ้พ่อก็ฉีด
กดอะไรผิด ไปล่อนลงไปแล้ว กระโดดลงไปเลย
เดี๋ยวไปเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
มีเสียงการ์ตูนเนี่ยนะทุกคน ลูกดูการ์ตูนอยู่ พอลูกอ่อนครับพอลูกอ่อน ลุงขี้เมาพาแคสก็ได้ ลุงขี้เมาติดเกม <laughs> จริงไม่ได้ติดหรอกแบ่งเวลาเล่นครับ ก็มาเล่นเนี่ยทำงานก่อนนะทุกคนนะ แล้วถึงจะมาเล่น เจอปืนแล้วเว้ย เสร็จกู ในคำพูดไม่เพราะเลยอ่ะตัวเองอ้าวเฮ้ยกดผิดไปโดนยิงกระสุนหมดพอดี ยังไม่โดนปุ่มยิงจะหันอย่างนี้ไง เก็บหมด เล่นไม่เป็นหรอกแต่อยากจะเล่นอ่ะ อยากจะแคปหน้าจอ แคปวิดีโอลงหน้าจอเฉยๆ ปืนอันไหนดีกว่ากันวะ ไม่รู้เหมือนกันเว้ย อันนี้แหละปะ ไหนลองเปลี่ยนดิ อันนี้น่าจะดีกว่า ฟังเสียง <laughs> ไป ลุยเว้ย ทุกคน กดจีออกมาโดนยิงเลยกู นอนไม่ได้ด้วย เรียบร้อยตาย ตายอย่างเดียว ออกมามันก็ยิงกูเลยดู เรื่องจริง เรื่องจริงตายไปแล้ว ไม่เหลือหรอก เป็นไงล่ะ ยิงกูดีนักโธ่เป็นไงโธ่ ตายก่อนกูอีก พูดจาไม่เพราะเลยนะทุกคน มันแค่ในเกมนะทุกคน เรื่องจริงไม่พูดงี้หรอก อ๋อไม่ใช่ไปยิง มันคืออะไร สายตาลุงยาวมาหน่อยนะ ที่ไหนได้มันเป็นของให้เก็บ ใครยิงอีกแล้ววะ นั่นแน่แอบยิง ไม่โดนแล้ววะ มันไม่แดงไง ต้องให้เป้ามันล็อกแดงก่อน ล็อกเป็นสีแดงก่อนนะทุกคนนะ ใช่ปะล่ะ เล่นได้แค่นี้แหละ นี่ไอตอนที่ไม่แคปวิดีโอนะโหชนะด้วยนะ เลยคุยโม้ไม่ได้เลย เป็นไงล่ะโธ่สองคนแล้วเอาตายยังวะ ตายแล้วเว้ย ไปเก็บของก่อน มันคืออะไรวะ เก็บไงยังเล่นไม่เป็นเลย ใช่ไหมน้องแม็ก คนบ้าอะไรนอนทะลุกล่องได้ดูดิ มีที่ไหน <laughs> ดูสิใครจะรอดเป็นคนสุดท้าย เอาเว้ยเดี๋ยวกระสุนหมดพอดีกู จะหันไง มันกลับไปโดนปุ่ม ยิงไง เลยอะไรวะเรียบร้อยโอ้แค่นี้แหละเมมเต็มโอ้ไอคนนี้แน่เลยยิงกู มึงเนี่ยตัวมึงบ้าน
แม่มันชนรถชน
พบกันใหม่พรุ่งนี้กันทุกคน พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนนะดูแลลูก เมียก่อนนะทุกคนทำไมมีอะไรมีอะไรอ่ะ
<laughs>
มันจะเยอะแยะ พบกันใหม่ chapter หน้าทุกคน